เราจะมาต่อกันในหัวข้อที่สาม หัวข้อที่สามคือเป็นส่วนของนิวเคลียสแล้วลูก อ่ะ นิวเคลียสเนี่ยเราจะ บอกว่าโครงสร้างของนิวเคลียสนะจะประกอบไปด้วย เยื่อหุ้มนิวเคลียส นิวคลีโอลัส โครมาทิน นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวไหนเอ่ยที่เป็นนิวเคลียส ตัวที่ครูชี้นี่นะ ที่ครูชี้เนี่ยมันคือนิวเคลียสตัวที่วางตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่พวกเนี้ยพวกเนี้ยก็คือออร์แกเนลถูกไหมที่เราเรียนมาแล้วนะคะส่วนที่เป็นสีส้มสีส้มเนี่ยคือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ที่ประกอบไปด้วย ถ้าเป็นเซลล์พืชมันก็จะมี cell wall ด้วยเนาะก็คือเยื่อมันก็จะมีผนังเซลล์มีเยื่อหุ้มเซลล์แต่ณตอนนี้รูปภาพที่ครูให้หนูดูเนี่ยมันเป็นเซลล์สัตว์เพราะว่ามันไม่มีเยื่อมันไม่มันมีแต่เยื่อหุ้มเซลล์แต่ว่าไม่มีผนังเซลล์ใช่ไหมคะแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยก็จะเป็นออร์แกเนลและตัวสีฟ้าตัวสีฟ้าที่ครูชี้ด้วยลูกศรสีแดงน่ะนี่คือนิวเคลียสนะคะนี่คือนิวเคลียส ตรงนี้ นิวเคลียสเนี่ยเราจะพบในเซลล์พวกสิ่งมีชีวิตยูคาริโอตนะรูปร่างจะเป็นรูปร่างแบบออกกลมรีหรือยาวยาวนิดนึงเนาะ พบอยู่ตรงกลางเซลล์ค่อนไปด้านใดด้านหนึ่งถ้าหากว่าเป็นเซลล์พืชที่ครูบอกว่าเนี่ย ในเซลล์พืชนะมันจะมี แวคิโอลใช่ไหมคะที่เป็น contractile vacuole นะเป็นแวคิโอลแล้วมันมาอยู่รวมกันเยอะๆแล้วมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็จะเบียดนิวเคลียส เบียดอะไรต่างๆเนี่ยไปค่อนไปด้านใดด้านหนึ่งอาอาจจะถ้าเป็นเซลล์พืชก็จะเห็นประมาณนั้นนะคะ มีเนื้อเยื่อสองชั้นนิวเคลียสเนี่ยมีเนื้อเยื่อสองชั้นนะคะ หน้าที่ทำอะไรหน้าที่นี่โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยเป็นผู้บัญชาการนะเป็นผู้บัญชาการเลยค่ะเป็นศูนย์กลางการควบคุมการทำงานของเซลล์ถ้าเราพูดถึงคอมพิวเตอร์ของเราก็จะเป็นพวก ซี พี ยู เลยใช่ไหมคะถ้าเป็นมนุษย์ก็คือพวกสมองเลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น นอกจากควบคุมการทำงานของเซลล์แล้วนะคะก็ เกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามี ตัวที่เป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรม เป็นที่อยู่ของ ดี เอ็น เอ ที่อยู่ของโครโมโซมอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็เป็นแหล่งสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ ควบคุมการสังเคราะห์โปรตีนแล้วก็ควบคุมการแบ่งเซลล์นะเพราะฉะนั้น อันนี้คือหน้าที่หลักๆของนิวเคลียสเราไปดูตัวนี้ก่อน ตัวแรกเลยที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสใช่ไหมมันคือโครงสร้างโครงสร้างแรกที่เราจะพูดถึงของนิวเคลียสเยื่อหุ้มนิวเคลียสเนี่ยหนูสังเกตดูว่ามันจะมีช่องเล็กๆทะลุเยื่อทั้งสองใช่ไหมนี่มีช่อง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  นี่ แล้วมันก็จะมีตัวจุดดำๆตัวจุดดำๆนี้คืออะไร มันก็คือตัวไรโบโซมนี่ไหมเพราะฉะนั้นนะเขาถึงสามารถที่จะ สังเคราะห์โปรตีนได้เห็นไหมคะ นะนี่คือช่องว่างเนาะช่องว่างตัวนี้มีคุณสมบัติคล้ายกันกับ เยื่อหุ้มเซลล์อะลูก คุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านนะคะถ้าหากว่าโมเลกุลของสารชนิดใดที่ มีขนาดใหญ่กว่าเขาก็จะไม่ให้ผ่านนะคะเป็นทางผ่านเข้าออกของสารระหว่างนิวเคลียสและไซโทพลาซึมเนาะ ชื่อของเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะมีชื่อภาษาอังกฤษว่า nuclear membrane และ nuclear envelope nuclear membrane และ nuclear envelope เพราะฉะนั้นถ้าหนูไปเจอสองคำนี้มันก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสนั่นเองนะคะ มีเยื่อหุ้มสองชั้น เนาะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของที่สองของเราก็คือนิวคลีโอลัสนิวคลีโอลัสเนี่ยจะเป็นตัวก้อนกลมๆที่อยู่ในนิวเคลียสนะคะ เอ่อไม่มีเยื่อหุ้มค่ะ เป็นโครงสร้างที่เห็นได้ชัดเป็นก้อนกลมที่เห็นได้ชัดเลยเมื่อเราย้อมสีนะตัวนี้จะติดสีจะติดสีจึงทำให้เราเนี่ยมองเห็นชัดเลยนะคะ อ่ะ ประกอบไปด้วยอะไรนิวคลีโอลัสก็ประกอบไปด้วยโปรตีนกรดนิวคลีอิกชนิด อาร์ เอ็น เอ เป็นส่วนใหญ่แล้วก็มี ดี เอ็น เอ ที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ รวมกับโปรตีน นะคะประกอบเป็นไรโบโซมมาดูตัวต่อไปก็คือตัวโครมาทินนะคะโครมาทินเนี่ย หนูหนูเห็นใช่ไหมลูกว่ามันจะเป็นเหมือนตอนนี้ณณตอนนี้คือมันเป็นเส้นใหญ่เป็นเส้นใยสายยาวๆยาวๆพันอยู่ในนิวเคลียสเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราพูดว่าเป็นโครมาทินแต่เมื่อมีการแบ่งเซลล์เกิดขึ้นนะคะเมื่อมีการแบ่งเซลล์เกิดขึ้นไอ้ตัวโครมาทินเนี่ยก็จะทำการขดตัวสั้นลงแล้วมันก็จะมีกระบวนการอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกันในรายละเอียดของเรื่องของการแบ่งเซลล์เนาะ เขาจะเรียกโครมาทินที่มันมีการขดตัวแล้วเห็นเป็นรูปร่างเราเรียกว่าโครโมโซมเออมันก็จะมีความเกี่ยวพันกันอย่างนี้ว่าโครโมโซมกับโครมาทินนะคะอืม ทีนี้ ประกอบไปด้วยอะไรโครมาทินประกอบไปด้วยโปรตีนและ ดี เอ็น เอ นะคะโปรตีนและ ดี เอ็น เอ จะควบคุมลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมอยู่ภายในนิวเคลียสนะคะเป็นเส้นพันกันขณะที่มีการแบ่งเซลล์ มันก็จะเปลี่ยนรูปร่างอีกรูปร่างหนึ่งแล้วก็จะมีกระบวนการ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นภายในนิวเคลียสนี้นะคะ แต่ครูจะยังไม่อธิบายนะตรงโครงสร้างนี้นะคะ เพราะว่าเเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในรายละเอียดต่อไป อ่ะถ้าเป็นเซลล์โปรคาริโอตนะคะ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ จะอยู่ในไซโทพลาซึม เราจะเรียกบริเวณนั้นว่านิวคลีออยด์แต่ถ้าหากว่าเป็นพวกยูคาริโอตที่มีเอ่อเป็นพวกยูคาริโอตเนี่ย ดี เอ็น เอ เนี่ยมันจะอยู่ในนิวเคลียสไง มันจะอยู่ในนิวเคลียสเอ่อก็คือตัวนี้ แต่ถ้าหากว่าเป็นพวกโปรคาริโอต จะอยู่ในไซโทพลาซึม ดี เอ็น เอ จะลอยอยู่ในไซโทพลาซึมนะคะ